กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสองออนสาวลาวบ้านนาเด้อ มื้อนี้สาวออนก็สิมาตอบคำถามพี่น้อง เอฟ ซี ที่ถามเข้ามาเด้อว่า เงินเดือนแม่บ้านอยู่ที่ประเทศไทยเท่าไหร่แล้วก็เข้าจ่ายรายวันหรือรายเดือนแล้วก็มีอาหารเลี้ยงไหมเนาะพี่เขาถามออนมาเนาะออนก็จะมาตอบให้เป็นภาษาไทยเด้อเพราะว่าบางคนก็อาจจะไม่เข้าใจบางคนก็อาจจะเข้าใจก็เลยคิดว่าพูดภาษากลางด้วยพูดภาษาไทยด้วยเออพูดภาษาลาวด้วยพูดภาษาไทยด้วยก็น่าจะ บางครั้งก็จะน่าจะรู้เรื่องนะคะ บางทีก็จะพูดขังคล่องเพราะว่าเราก็มีสองภาษากึ่งกลางกันเนาะ <laughs> ก็คือพี่เขาถามมาเนาะเงินเดือนเราเท่าไหร่ ก็เงินเดือนเริ่มต้นที่นี่เลยนะคะก่อนที่ออนเข้ามาที่นี่เลยก็หมื่นสองค่ะ มาเป็นแม่บ้านทำความสะอาดบ้านแล้วก็ช่วยเหลือ เพื่อนดูแลอาม่านิดหน่อยนะคะบางทีเขาจะช่วยให้เรามายกหรือว่าอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ออนมีหน้าที่อะไรบ้างที่ทำงานบ้านทั่วไปก็คือ ออนตื่นเช้ามาก็ทำตัวเองให้เสร็จหรือว่าอาบน้ำแต่งตัวให้เรียบร้อยแล้วก็ ไป เตรียมอาหารเช้าเนาะหลังจากเตรียมอาหารเช้าเสร็จแล้วแล้วออนก็จะมาทำความสะอาดบ้านแล้วก็เอาเสื้อผ้าใส่เครื่องเนาะที่นี่เขาไม่ยากเลยค่ะ เขาจะให้เราซักเครื่องเขาไม่ให้เราซักมือเนาะ เอ่อถ้าถ้ามันสกปรกมากเราก็อาจจะมีซักมือบ้างแต่ว่าเขาไม่เน้นอะไรมากมายเนาะเราก็ทำเต็มที่ในหน้าที่ของเราเนาะ ทีนี้ งานบ้านออนก็จะประมาณนั้นนะทุกคนเนาะก็ทำความสะอาดบ้านทั่วไปแล้วก็ ดูแลในบ้านเสร็จแล้วก็คือเสร็จนะคะแล้วก็จะตอนเย็นถ้ามีตอนเย็นเนาะก็จะกวาดบ้านอีกรอบนึงแล้วก็ทำกับข้าวอีกรอบนึงเนาะคะตอนเย็นก็มี นาย นายจ้างผู้ชาย สองคนเนาะกินข้าวเย็นเนาะเราก็จะทำสักหนึ่งเมนูถึงสองเมนูแล้วแต่ที่เราจะทำเนาะ ส่วนเรื่องกับข้าวนะคะเรื่องกับข้าวพี่เขาถามว่า เขาเลี้ยงเราไหมเนาะก็คือเลี้ยงเลยค่ะเขา จะมีเงินส่วนตรงกลางให้เราให้เราไปซื้อกับข้าวมาทำ มาทำแบบว่าทำให้ให้เขาแล้วก็ให้เราด้วยเนาะส่วนของเราเราก็ซื้อมาเลยเขาก็จะไม่ไม่อะไรเลยเขาจะไม่ถามเนาะเพราะว่าเราจะเป็นคนตัดสินใจหรือว่าจะซื้อกับข้าวอะไรมาให้เขากินในวันนี้เนาะ แล้วก็ ถ้าส่วนมากเนาะออนจะเป็นคนคิดเมนูแล้วก็ทำออกมา บางทีก็จะมีอร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ เราก็จะพัฒนาฝีมือเราไปเรื่อยนะคะ ออนก็ใช้เงินกับข้าวก็คือกินกับเจ้านายเนาะ เจ้านายเป็นคนจ่ายออกให้นะคะ แล้วก็ต่างๆก็สมมติว่าทำบัตร ทำบัตร เอ็ม โอ ยู เจ้านายก็ออกให้ แล้วก็ไปฉีดวัคซีนเจ้านายก็ออกให้นะคะ ที่นี่คือเจ้านายเขาไม่ไม่เอาเลย ไม่ <laughs> ไม่ให้เราออกเลย คือแบบว่าเขาออกหมดเลยเนาะ แล้วแต่บางที่บางที่ก็จะอาจจะคนละครึ่ง หรือว่า เจ้านายจ่ายหมด หรือว่าลูกน้องจ่ายหมดมันก็แล้วแต่เนาะคะ ทีนี้ พี่เขาบอกว่าอะไรนะ <laughs> ออนก็ลืมแล้ว อ่า ก็ออนจะเล่าต่อไปเลยเนาะ อยู่ที่นี่ก็คือกินกับเขา แล้วก็เขามีที่พักให้ แล้วก็เขาดูแลเราทุกอย่างนะคะ คือแบบว่า เราดูแลเขา เขาก็ดูแลเราในเรื่อง หลายๆอย่างเนาะคะ อย่างเช่นทำบาตรไม่สบาย หรือว่าอะไร หลายๆอย่างเราก็บอกเขาได้ เขาช่วยเหลือเราได้ เขาก็จะช่วยเนาะ อันนี้ ในมุมที่เขาพูดมากับเรา เราก็ซึ้งใจว่า เออ เขายังมีน้ำใจกับเรามากเลย เราก็จะตอบแทนกับ ตอบแทนให้เขาด้วยสิ่งดีๆนะคะ นี่แหละ คือเจ้านายที่ออนตามหามันนานแสนนาน <laughs> ออนก็อยู่มาหลายบ้านแล้วนะทุกคน เมื่อก่อนนะ ออนจะเล่าให้ฟังนะคะ <laughs> สรุปแล้วออนก็ตอบไปแล้วนะคะว่างานบ้านที่นี่ ออนก็ได้เงินเดือนหมื่นสองเนาะ แต่ว่าตอนนี้ออน ได้เงินเดือนขึ้นมาอีกพันหนึ่งก็เป็นหมื่นสามแล้วค่ะ ออนมาอยู่ที่นี่ห้าเดือนเขาก็เพิ่มให้อีกพันหนึ่งก็เป็นหมื่นสามค่ะ ส่วนวันหยุดนะคะ วันหยุดถ้าเราอยากหยุดอยากอะไรก็ เราผัดกันหยุดก็ได้ เพราะว่าเราอยู่กันสองคนเหมือนแบบว่าที่นี่นะออนบอกได้เลยมาอยู่ที่นี่ไม่เก่งเลย ไม่เคยเก่งอะไรเลย เพราะว่าเขาเป็นคนใจดี เขาร่าเริงกับเรา เราก็ดีใจนะคะ เราได้อยู่กับเจ้านายที่สนุกสนาน ไม่เครียดอะไรมากมายนะคะ <laughs> ทีนี้ออนมาอยู่ที่นี่ออนก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ได้พบเจ้านายดีก็ ภาวนาให้เขาเป็นแบบนี้กับเรา เราก็จะเป็นแบบนี้กับเขาตลอดไป มีน้ำใจซึ่งกันและกันนะคะ เพราะว่าออนก็ทำงานให้เขา เขาก็ จ่ายเงินเดือนเราก็แฟร์ๆกันค่ะ เราก็ทำให้ดีที่สุดค่ะ เมื่อก่อนนะออนก็เคยทำงานบ้านที่หลังใหญ่มาก แต่ว่าไม่ค่อยมีความสุข เพราะว่ามันวุ่นวายนะคะ ออนเคยทำนะ ตอนนั้นก็เงินเดือนหมื่นสองเหมือนกัน แล้วก็มีพิเศษ แต่ว่ามีพิเศษนี่ แล้วแต่เขาจะให้เราเนาะ แล้วก็มีค่ากับข้าวเดือนอ่า อาทิตย์ละพันเนาะ สองคนใช่ไหมคะ แล้วก็เดือนหนึ่งก็จะตกอยู่สี่พันประมาณนี้นะคะ ออนก็อยู่กับเพื่อนสองคน ส่วนเงินค่ากับข้าวเราก็ไม่ค่อยได้ซื้อนะคะ ตอนนั้นนะ อยู่บ้านหลังใหญ่มีแบบว่าเขารวยมากเลย เขามีทุกอย่างนะคะ คือเราอยู่นั่นมันมันเหมือนว่าเราอยู่กันหลายๆคนแล้วมันวุ่นวายนะคะ ที่นี่ อืม <laughs> ออนจะเล่าต่อนะคะ เพื่อนออนโทรมา อ่า เมื่อก่อนนะ ออนอยู่บ้านหลังใหญ่มากเลยทุกคน ออนอยู่ที่นั่นกับเพื่อนสองคน แล้วก็เงินเดือนก็หมื่นสอง ค่ากับข้าวอาทิตย์ละ หนึ่งพัน บาทสองคนเนาะ ส่วนมากเราก็ไม่ได้ค่อยซื้อกับข้าวเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าเจ้านายเราก็จะมีของมีแบบว่าคน คนเขาชื่นชอบแล้วเขาเอาของไปให้ประมาณนี้มันเยอะ แล้วเราก็เป็นคนกินทีนี้ <laughs> คนอ้วนก็คือเรานะทุกคน <laughs> นั่นแหละค่ะ ออนก็อยู่บ้านหลังนั้นก็ มันหลังใหญ่ก็จริง แต่ว่ามันไม่มีความรู้สึกว่าเราจะอยู่ได้นาน อยู่ไปสักพักมันก็มีปัญหานู่นนั่นนี่เข้ามา แบบว่าเยอะมากเลยนะ มัน ยิ่งบ้านหลังใหญ่มันก็ยิ่งปัญหาเยอะทุกคน อยู่บ้านหลังใหญ่ใช่ไหม มีคนใช้เยอะๆใช่ไหมคะ ที่นู่นนะมีคนใช้นะ ห้าหกคน คนรีดผ้าหนึ่งคน ทำกับข้าวอีกหนึ่งคน รอปภอีก อันนี้มันคือ บางทีมันมันอยู่กันกันเยอะๆเนาะ แรงงานอย่างเรานี่อยู่กันก็ปะทะกันบ้าง มีไม่ถูกใจกันบ้างก็มี เออ แต่ออนก็เป็นคนไม่ค่อยแบบว่าจะ ถือเล็กถือน้อยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่เรื่องใหญ่จริงๆออนจะไม่พูด ถ้าแบบว่ามันเยอะเกินไปนะ ออนไม่ไหวแล้วนะ ออนก็จะพูดออกไปเลยในสิ่งที่ออนรับไม่ได้อะ ในสิ่งที่ออนรับไม่ได้ ออนก็จะ <laughs> ต่อยไปเลย ก็ประมาณนั้นนะคะทุกคน ตั้งแต่มาอยู่ประเทศไทย เออ มีอีกที่หนึ่งนะที่เงินเดือนเยอะมากที่สุดเลยที่ออนเคยอยู่ก็คือ เลี้ยงน้องนะคะ เลี้ยงน้องก็คือเขาให้โอกาสเราดีมากๆเลย เจ้านายคนก่อนก็ดีนะคะ เพราะว่าเขาให้โอกาสเราเลี้ยงลูกเขาจากจากออนที่ไม่เคยเลี้ยงเด็กนะ ออนก็ ปฏิเสธไปนะ ครั้งแรกก็บอกว่าเลี้ยงไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่า ออนไม่เคยผ่านประสบการณ์ตรงนั้นมา และไม่เคยเลี้ยงเด็กเลย เจ้านายก็บอกว่าเอาเถอะ ลองเถอะ แบบว่าประมาณนี้เนาะ <laughs> ออนก็เออ เงินเดือนก็เยอะ วันนี้คิดในใจนะ เงินเดือนก็ได้หมื่นหกหมื่นเจ็ดเลยนะทุกคน ออนก็คิดสักพัก ออนก็เออทำก็ทำ ในเมื่อเราก็มาหาเงินอยู่แล้ว เออ มันจะหนักก็สู้ๆไปประมาณนี้เนาะ ออนก็จะตอนนั้นก็จะทำทั้งงานบ้านแล้วก็ดูแลน้อง แล้วก็ทำกับข้าวให้น้องเหมือนกันเนาะ ตอนนั้นเนาะ ออนก็อยู่นั่นก็ปีกว่า ปีกว่า ปีครึ่งนี่แหละค่ะ ออนสร้างบ้านเสร็จเลยนะคะทุกคน ออนแบบขึ้นเลย แบบว่ามีมีเงินนะ ตอนนั้นมีเงินพอดีออนจะยกขึ้นบ้าน ก็พอดีเสร็จเลยอยู่ตรงนั้นนะคะ ออนไม่คิดว่าออนจะทำได้เลยทุกคน ทุกวันนี้ออนยังคิดว่าโอ้คือแบบว่าสุดๆเลยนะ คนคนหนึ่งหาเงินสร้างบ้านมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ถึงมันจะหลังเล็ก แต่ว่าสำหรับออนเป็นผู้หญิงตัวเล็กคนเดียว หาคนเดียวนะทุกคน เพื่อจะสร้างบ้านช่วยพ่อแม่ทำมาหากิน ออนสู้มาตลอดนะทุกคน จนถึงทุกวันนี้ออนยังสู้สู้ออนจะสู้ให้ถึงที่สุดเนาะ สู้จนแบบว่าเราไม่มีเรี่ยวมีแรงเนาะ คนเราเกิดมาทุกคนต้องมีแรงบันดาลใจ มีความฝัน สู้เพื่อความฝัน สู้เพื่อคนข้างหลัง สู้เพื่อพ่อแม่ สู้สู้เพื่ออนาคตข้างหน้าเราเนาะ เพื่อจะไม่ให้ใครมาลำบากกับเราสำหรับออนคิดนะ ออนจะทำทำทุกวันนี้ มีแรงทุกวันนี้ออนจะทำ เมื่อไหร่ออนไม่มีแรงแล้วออนจะไม่มีโอกาสที่จะมาทำตรงนี้เนาะ ออนคิดว่าทุกอย่างทุกคนก็จะสู้ไปเหมือนกันใช่ไหมคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่กำลังสู้งานแล้วก็กำลังอดทนกับบางสิ่งบางอย่างหรือว่าอะไรก็ถ้าเราคิดว่าเราอยู่ได้ทนได้เราก็อยู่ไปนะคะ อย่าไปเปลี่ยนงานบ่อย ย้ายงานบ่อยมันจะไม่ดีกับเราเองนะคะ เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนงานบ่อยเมื่อไหร่ก็คือว่าอ้าวเธอไม่ดีหรือเปล่า เธอทำไมถึงเปลี่ยนงานมันมีคำถามนี้ขึ้นมาเนาะบางทีเขาไม่คิดนะว่า คนนั้นอาจจะไม่ดีคนนี้อาจจะดีมันจะ <laughs> เขาจะคิดบอกว่าเออเราเป็นคนไม่ดีหรือเปล่าทำไมเราเปลี่ยนงานบ่อยเนาะเพราะว่าบางทีก็อยู่ด้วยกันอะออนบอกไม่ถูกเนาะถ้าแบบว่าเราอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่มีความสุขออนก็จะไม่อยู่ ก็จะเลือกอยู่แบบว่าถ้าอยู่อยู่แล้วมีความสุขไม่มีแบบว่าทะเลาะกันออนก็จะอยู่ ถ้ามีเรื่องเล็กน้อยออนก็จะปล่อยไปเนาะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย คลิปนี้ออนก็ขอจบคลิปนะ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้ออนสาวลาวบ้านนาเนาะ ถ้าพูดผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อกับสบายดีสวัสดี